ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนราธิวาส ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ จิตอาสาและประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาส เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาสและศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังใหม่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาส ซึ่งจังหวัดนราธิวาสได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้จัดสร้างเสาหลักเมืองและศาลหลักเมืองประจำจังหวัด บริเวณลานวัฒนธรรมศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่หนึ่งเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อเมืองนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคลของจังหวัดนราธิวาสและบ้านเมือง รวมทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจ และเป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชน เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทรงพระสุหร่าย ทรงเจิมแผ่นยัน ทรงม้วนแผ่นยัน ทรงสวมแหวนนพรัตน์ที่ม้วนแผ่นยัน แล้วพระราชทานคืนให้แก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เพื่ออัญเชิญไปยังศาลหลักเมือง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าภายในศาลหลักเมือง เสด็จขึ้นเกย แล้วทรงบรรจุแผ่นยันลงที่หัวเม็ดทรงมัน แล้วทรงสวมยอดหัวทรงมันที่ยอดเสาศาลหลักเมือง ทรงพระสุหร่าย ทรงเจิม ทรงปิดทอง ทรงผูกผ้าสีชมพู ทรงคล้องพวงมาลัยเสาหลักเมือง เสร็จแล้วเสด็จลงจากเกยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะศาลหลักเมือง เสาหลักเมืองทำจากไม้สองชนิดคือต้นไม้สักทองจากจังหวัดแพร่อายุประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปี มีขนาดเหมาะสม ตามจดหมายเหตุ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ความสูงตั้งแต่พื้นดินขึ้นไปถึงปลาย สองร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ความยาวตั้งแต่พื้นดินลงไปใต้ดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร และต้นไม้ราชพฤกษ์จากในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เพื่อสอดไส้แกนไม้ลงในแกนกลางไม้สักทอง ซึ่งมีพิธีพุทธาภิเษกและอัญเชิญเสาหลักเมืองมาประดิษฐานตามโบราณราชประเพณี เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนราธิวาสออกแบบโดยสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร และสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนราธิวาส เป็นศาลหลักเมืองจัตุรมุขทรงปราสาทยอดเจดีย์เก้ายอด ตัวอาคารเป็นหินอ่อนแกะสลัก มีประตูเข้าออกทั้งสี่ทิศ ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณสี่เหลี่ยมย่อมุม ความสูงจากฐานถึงยอด ยี่สิบ เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบหก เมตร ภายในเป็นฝ้าเพดานแปดเหลี่ยม มีภาพจิตรกรรมจักรราศีโคจรรอบเสาหลักเมือง ล้อมรอบด้วยภาพเขียนสีเทวดาประจำทิศทั้งแปด นอกจากนี้ทางจังหวัดยังได้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณศาลหลักเมืองให้มีความโดดเด่นสวยงาม โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ซึ่งต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง เปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องด้วยความจงรักภักดี ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหลังใหม่